การออกกำลังกายและมีตัวช่วยที่ดีช่วยให้การออกกำลังกายของเราไม่สูญเปล่านะคะ
ช่วย
แม่มีเคล็ดลับใครสนใจถามนะคะ ภาพสองภาพนี้บ่งบอกให้เห็นเลยนะคะออกกำลังกายสควอตเล่นหน้าขา
การออก
สร้างกล้ามเนื้อช่วยในการเผาผลาญของเราดีขึ้นนะคะ
ช่วยใน
อย่าลืมสร้างกล้ามเนื้อกันด้วยล่ะ เซตแรกแม่ก็ลาตายแล้ว <laughs> ส่วนใครอยากสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องร่างกายแข็งแรงนะคะ แนะนำสควอตนะ
Squat jump squat squat jump squat
คะเล่นช่วงขาล่างค่ะ ผลพลอยได้คือหน้าท้องจะได้ด้วยนะคะสม่ำเสมอนะคะสาวๆ
ทำสม่ำ
ออกกำลังกายเสร็จแม่ก็พูดมากเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาท่าที่2 เลยค่ะสร้างกล้ามเนื้อที่แขนนะคะ
แม่งงงิงงงิงอะไรอ่ะ
แม่ชอบเล่นมากเลยค่ะ หัวไหล่ ใครที่เพิ่งส่วนสาวๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ ก็โหลดน้ำหนักเบาๆไปก่อนนะคะข้างขวาข้างซ้ายเล่นทุกวันเลยค่ะ
ยกเท่าที่ไหวนะคะ
แม่ชอบเล่นมากค่ะส่วนประกอบส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเราเผาผลาญนะคะเชื่อแม่นะคะถ้าเราไม่เบ่งนะคะ
เป็น เหงื่อไหลทั้งวันค่ะขนาดไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ
ไม่มีกล้ามแน่นอนค่ะส่วนสควอตท่านี้นะคะ ได้หน้าท้องเต็มๆนะคะ เราไม่ได้โหลดน้ำหนักเลยค่ะโฮไว้แวบหนึ่งนะคะ
เพียง squat
แวบหนึ่ง2ทีค่ะ แล้วก็ขึ้นนะคะอย่าลืมขมิบก้นนะคะ
แวบๆแวบๆเท่านั้นนะคะ
สิ่งที่ได้นะคะ ถ้าเราทำต่อเนื่องกันก็คือร่อง 11 ค่ะ และก้นที่เด้งดึงๆนะคะล่ะ
เชื่อแม่ไหม
ถ้าเชื่อก็ลองทำดูค่ะ ดูจากภาพนะจ๊ะ ไม่หลอกไม่ลวงตา ไม่ใช้เอฟเฟกต์ในการบีบเอวนะคะ แม่ก็มีกับเขานะ
หน้าท้องแล้วนะ